โลแซ่บ
ฮัลโหลฮัลโหล ที่นี่ที่ไหน
เออใช่ค่ะ
กำลังจะก๊อปปี้คำพูดไง
ที่นี่
รู้ว่าต้องถามอย่างนี้ใช่
The Sky Gallery Sky Gallery เราอยู่ที่พัทยา
ใช่แล้วค่ะวาร์ปมาจากระยองฮิ
เออที่นี่คนเขาแวะมากางนั่งกางร่มกันเยอะเลยเนาะ
ไม่พอยคือดูวิวมันซะก่อน
นู่นนู่นหมุนจอไปทางนู้นนู่นนู่นนู่นหมุนจอไปทางนู้น
อ่ะ คือวิวเทพเทพสุดเทพมากเทพมหาเทพคือมันเจ๋งมากแล้วลองคิดดูนี่คือเราต้องมาเวลาประมาณนี้แหละเพื่อที่จะแบบมารอพระอาทิตย์ตกแบบ waiting for the sunset like and eating by the beach, which is so cool, right? Actually, it's not by the beach, it's on the cliff. มันแบบ มันอยู่บนเทือกเขาไง ขึ้นมา
เอาเหรอ นี่อยู่บนเทือกเขาแล้วเนี่ย
เปล่าเปล่าคือก็เทือกเขาปะล่ะนี่คือแบบนี่ก็ถือว่าเป็นเขาริมทะเลใช่ไหม อืม จริงๆแล้วเขาไม่อนุญาตให้เอากล้องอ่ะเดินร่อนถ่ายแบบทั่วร้านแบบนี้แต่ว่าเราทำการขออนุญาตมาก่อนแล้ว เดี๋ยว จะให้ดูจุดที่เรานั่งกันนั่งดินเนอร์กันวันนี้นะจ๊ะ
ใช่แต่ว่าเดี๋ยวขอตัวไปเข้าห้องน้ำแป๊บหนึ่ง
ใช่นานเขาบอกว่าห้องน้ำคือรูปเด็ก แม่งแนวมาก
นี่ไงเด็กแลบลิ้นเนี่ย
แล้วทำไมต้องแบบรูปเด็กผู้ชายแต่เป็นห้องน้ำเด็กผู้หญิงเหรอ คือขณะนี้นะคะ เป็นเวลา 17:30 นประมาณ 5 โมงครึ่ง
ขณะนี้เป็นเวลา
กว่า
17:30 น. 0 วินาที ปึ๊บ ตอนนี้เห็นหมุนจอทางนู้น เห็น เรือ จอดอยู่แล้วตอนนี้เรากำลังจะลงไปข้างล่าง เฮ้ยมันลงไปลึกว่ะ
จริง น่าจะลงไปจนสุดถึงจะถึงท่าตรงนั้นนะ นี่ดูข้างล่างนู่น อันนั้นคือชายหาดของแท้ฝั่งขนน
เออมีหาดด้วยไหมเธอไม่พาเราไปเล่นน้ำหาดนั้น
ก็รอให้แดดมันลงกว่านี้ก่อนนะ
อ๋อ
ได้เดี๋ยวพาไปปล่อยเกาะ
ตอนนั้นมืดแล้ว อือหือ กระไดกว้างนะมันมีความแบบ
วิวแม่งสวยมากเลย
ลงลึกลงลึก ชึบชึบโหเลี้ยวไปไหนวะเนี่ย เลี้ยวไปนู่นน่ะเนี่ยกลิ้งกลิ้งจอลงไปดู
จะไปสุดเลยเหรอ
เออลงไปดูไง เฮ้ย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  อื้อหือ ถ้าเดินอาจจะไม่ค่อยคล่องนะเพราะปกติกลิ้งเอาโอ้โห ลึกไปไหน ได้กลิ่นทะเลอะ ได้กลิ่นแบบว่าน้ำทะเลสดใหม่มากเฮ้ยหรือว่าน้ำมันขึ้นถึง มันจะถึงเหรอ คือมันดูแล้วมันก็มีทรายๆไง อ๋ออาจจะไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึง ฮึบฮึบ เฮ้ยอะไรอ่ะอ๋อนี่ท่าเรือเหรอเนี่ย นี่เขามาลงเรือกันตรงนี้เหรอ อ๋ออย่างนี้นี่เอง นั่นไงเรือ นู่น อืม ตรงนี้น้ำถึงแน่ดูจากสภาพหิน ดูสภาพหินดิโอ้โห มีราคาเรือด้วย เอ้า นึกว่าสรชาเพื่อนรักเวรกรรมไม่ใช่ โอ้มีตะขาบ โหแล้วคนตะกี้เขาไปต่อไหนไปต่อนู่นเหรอ ไปต่อนะคะ ไปดูทางนู้น ตามสาวสวยไป เพื่อความคล่องตัวต้องสะพายกระเป๋าสองข้างแป๊บ อ๋อไปนู่นได้ โหเลี้ยวไปไกลโคตรอะ ไปหาดตรงนู้น ชัวร์เลย เดี๋ยวไปกินข้าวดีกว่า โย่ what's up แล้วตอนนี้เราก็อยู่กันที่
ท่าเรือวะ
ท่านี้
ท่านั้น
ท่านั้น
ท่านู้น
ซึ่
<laughs> ท่าเรือจริง
งร้านอาหารที่เรามามันอยู่ไหนวะ
ๆข้างบนนู่น
อ๋อ เดินทางนู้นแล้วก็ไอ้ตรงบ้านสีฟ้าๆนู่นน่ะแล้วก็ไต่กระไดขึ้นไป
แล้วก็ไต่ขึ้นไป ใช่ ถูกถูก
เออก็
อันนี้มันคือท่าเรือที่แบบเป็นเรือเร็วที่เชื่อว่าเขาน่าจะพาข้ามเกาะไปได้เตียงไม่ชัวร์ว่าเดี๋ยวไปถามเขา
อ๋อยังจะกล้าไปถามเขาอีกเหรอไม่ขึ้นเรือเขาอะแล้วก็ชายหาดอยู่ทางด้านนู้น
เราก็สงสัยไงว่าแบบมันมีท่าเรือขึ้นตรงนี้ได้ด้วยหรือเปล่า
โอ้โหน้ำแรง
คลื่นคลื่น
เออน้ำแรงไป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 